มึงเข้ามาได้ไงวะ มึงรีบออกไปเลย
สะดุ้งทั้งกอง ทหารเขมรแตกตื่นวิ่งหนีป่าราบ หลังขนทัพล็อตใหญ่หวังบุกกลางดึกแต่เจอทหารไทยเล็งเป้าคาหัวหวิดเป็นปุ๋ยดับคาที่ โดยก็ทำเอาเขมรถึงกับตกใจหนักกันเลยนะครับ หลังมาช่วงนี้เขมรกำลังห้าวหนักเลย หลังจากที่หายหัวไปหลายวัน มาช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกมันก็เริ่มมีการขนกำลังมาอีกครั้ง พร้อมกับส่งตัวแทนมาบริเวณรั้วลวดหนามของทหารไทย เพื่อสอดส่องและวางแผนบุก โดยก็พบว่ามีทหารเขมรนะครับ กระจายกันไปในแต่ละจุด อย่างเมื่อวันก่อนก็มีทหารเขมรบุกไปที่ตาเมือนทม โดยหวังว่าจะลื้อรั้วลวดหนามและเข้าไป แต่สุดท้ายก็ต้องแตกกระเจิง ได้แค่โวยวายแทนหลังเจอทหารไทยจ่อปืนไล่หนีตะเพิด และมาล่าสุดนะครับ เขมรก็เลยปรับเปลี่ยนแผนจากการบุกไปตอนกลางวันเป็นกลางคืนแทน โดยมาล่าสุดวันนี้ด้านเพจ Army Military Force ก็ได้เผยคลิปนะครับ ที่แสดงให้เห็นในจุดรั้วลวดหนามของไทย โดยทหารไทยได้ใช้กล้อง night vision ก็พบกับทหารเขมรไม่ทราบจำนวนกำลังแอบลักลอบเดินเข้า จนทหารไทยต้องไล่ออกไป โดยเพจได้ระบุข้อความว่า ทหารเขมรลักลอบเข้ามากะจะตัดรั้วลวดหนามอีก มันไม่รู้ทหารไทยแอบซุ่มดูด้วยกล้อง night vision จากนั้นทหารไทยได้แสดงตัวและไล่ให้มันถอยกลับไป ไปชมคลิปกันครับ
มึงเข้ามาได้ไงวะ มึงรีบออกไปเลย
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ มาก่อนหน้านี้เองก็พบกับการเติมกำลังพลของเขมรจำนวนมากบริเวณแนวชายแดนหลายจุด มีการขนกำลังมาเพียบพร้อมกับทหารเขมรที่ยังคงติดคอนเทนต์ถ่ายภาพและคลิปเหมือนเดิม มาเมื่อวานนี้ก็ได้มีภาพทหารเขมรจำนวนมากที่เตรียมเป็นปุ๋ยล็อตใหญ่ ถ่ายรูปหมู่ครั้งสุดท้ายก่อนออกไปชายแดน แถมมีทหารเขมรได้นำปืนคกออกจากห้องเก็บสรรพาวุธ เตรียมส่งไปแนวหน้า แถมเขมรยังคงไม่สน GBC หลังมีทหารเขมรโพสต์ภาพ BM21 พร้อมแคปชั่นว่ากำลังไปชายแดนรอดวลกับเสียมและวันนี้ 30 สิงหาคม พบทหารเขมรกำลังขนกำลังพลฝ่าสายฝนไปยังแนวหน้า นอกจากนี้เองเขมรยังลงภาพเคลื่อนย้ายรถถังรุ่นปู่ T55 พร้อมแคปชั่นว่ามุ่งสู่แนวหน้าไปสมทบกำลังกับพี่น้องของเรากัน และแน่นอนทหารเขมรก็ไม่พลาด มีการโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่น วันนี้เสียมโจมตีควันพิษอีกครั้ง มีไอน้ำเกาะที่ใบไม้ด้วย ตอนเช้าตรู่อากาศจะเย็นมาก ควันพิษจะหนามากด้วย หนาจนมองไม่เห็นอะไร มีละอองเล็กๆหล่นจากท้องฟ้าพร้อมกับมีไอน้ำเกาะอยู่ตามสิ่งของต่างๆ ที่ฐานแนวหน้าของเราหายใจไม่ค่อยสะดวก แต่จำเป็นต้องสวมมันเพราะควันพิษเสียมตามรังควานไม่เลิก มันจะมาทุกตอนเช้า แล้วหายไปตอนสายๆเหมือนผีเลย ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุด ทางด้านกองทัพภาคที่ 2 อัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดน พบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายเขมรจริง ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องบก1ลำอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด วันที่ 30 สิงหาคม 2568 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 แถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรเวลา 14 นาฬิกาสถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายเขมร โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องบก 1 ลำและอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ ส่วนกรณีข้อกล่าวหาฝ่ายเขมรต่อการใช้สารพิษของฝ่ายไทย ตามที่ปรากฏข่าวสารในสื่อออนไลน์ของเขมรนั้น มีการเผยแพร่ภาพทหารเขมรสวมใส่หน้ากากป้องกันสารพิษ พร้อมกล่าวอ้างว่ากองทัพไทย อาจมีการใช้อาวุธเคมีและสารพิษ ในการปฏิบัติการทางทหารนั้น ด้านกองทัพภาคที่ 2 ขอเรียนชี้แจงอย่างชัดเจนว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริง ฝ่ายไทยไม่เคยมีนโยบาย และไม่มีความจำเป็นต้องใช้อาวุธเคมีหรือแก๊สพิษ ในการปฏิบัติการทางทหารแต่อย่างใด ดังนั้นการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวจึงเป็นเพียงการบิดเบือนข้อเท็จจริง ซึ่งอาจมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความหวาดกลัวแก่ประชาชนภายในประเทศกัมพูชาเอง ประเทศไทยยึดมั่นอย่างเคร่งครัดต่อพันธกรณีตามอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามอาวุธเคมีและไม่เคยมีการพัฒนาผลิตครอบครองหรือใช้อาวุธเคมีในทุกกรณี อีกทั้งยังให้ความสำคัญต่อหลักมนุษยธรรมและการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพภาคที่ 2 ขอให้ประชาชนทุกฝ่ายมั่นใจว่าประเทศไทยดำเนินการด้วยความโปร่งใสยึดหลักสันติวิธี และพร้อมให้ความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ เพื่อทำลงไว้ซึ่งความมั่นคง ความปลอดภัยและสันติภาพในภูมิภาค ทั้งนี้ข้อกล่าวหาที่ฝ่ายเขมรนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนั้นเป็นข่าวเท็จและเป็นเพียงกลยุทธ์เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศตนเองมิได้มีข้อเท็จจริงใดๆเกี่ยวข้องกับนโยบายหรือการปฏิบัติการของฝ่ายไทยเลย และขณะเดียวกันนะครับ ต่อกับการตอแหลของเขมรเองก็ได้มีด้านทหารเขมรไม่ทนกับการโกหกคนในชาติอีกต่อไป ได้ออกมาเปิดเผยความจริงต่อชาวเขมรแล้วว่าไทยไม่ได้ใช้แก๊สพิษแต่อย่างใด ทหารเขมรทำไปเพราะฮุนเซนสั่งเท่านั้น เขากล่าวว่าก่อนอื่นผมขอขอบคุณพ่อแม่ของผมที่สอนให้ผมรู้สึกผิดชอบชั่วดี ให้เกียรติและไม่บูลลี่คนอื่น พี่น้องชาวเขมรที่รักผมก็รักชาติแผ่นดินเกิดเหมือนกับทุกคน แต่สิ่งที่เราทำตอนนี้มันไม่ถูกต้อง คือการทำข่าวจริงให้เป็นปลอม ทำข่าวปลอมให้เป็นจริง หยุดเผยแพร่เรื่องไร้สาระพวกนี้ได้แล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่ทำคือการหลอกพี่น้องร่วมชาติกับตัวเองอย่างงี่เง่า ผมรู้สึกเบื่อและอึดอัดกับเรื่องพวกนี้เต็มทนแล้ว ทำไมเราไม่เอาความจริงมาสู้กับทหารไทย ตอนนี้ข่าวปลอมของเราถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก ฝรั่งช่วยแก้ข่าวบิดเบือนเกี่ยวกับประเทศไทย เห็นหรือเปล่า สิ่งที่เราทำมันไร้อารยะ ตลกในสายตาคนทั้งโลก ทำไมต้องเรียกคนไทยว่าเสียมด้วย ผมมองว่าคนไทยอาจจะไม่โอเค หรือไม่ก็อาจจะตลกไปเลย แต่ลองมองกลับกัน ถ้าคนไทยเรียกพวกเราว่าละแวกหรือขนุมะ แล้วพี่น้องทุกคนไม่พอใจใช่ไหม หยุดความเกลียดชังเถอะ ผมเป็นแค่ทหารตัวเล็กคนคนหนึ่ง อยากเตือนพี่น้องชาวเขมรว่าผมเป็นคนหนึ่งที่รักชาติไม่แพ้เหมือนกับทุกคน แต่ก็ควรรักอย่างมีสติ สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือการหลอกตัวเอง ใครจะมองผมเป็นคนทรยศชาติก็แล้วแต่คิดเลยครับ และต่อมาพบว่าโพสต์ทหารคนนี้ในกลุ่มลับของเขมรได้หายไปแล้วครับ
ចុះអាប់ដោះ ចុះអាប់ដោះ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama
ចុះ។